ครับ มื้อนี้ก็ให้มาเบิ่งนะครับ หอมงามๆ ครับ ตกแต่งนะครับ นี่คือจากสวนหนุ่มวังหินครับนี่นะครับ ตกแต่งนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ นะ หอมปีนี้ก็ออกสู่ตลาดหลายนะครับ นะ ก็ถือว่าหัวประมาณนี้นะครับ ก็จะ 3 โล 100 จังซี้นะครับ นะ หัวใหญ่ๆ นะครับ สวยๆ นะครับ หอมกระเทียมนะครับ จากไร่ของหนุ่มวังหินนี่แหละครับ นี่ครับ กระเทียมก็จะประมาณนี้ครับ นะ บ่ถือว่าน้อย บ่ถือว่าใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็เน้นแก่นะครับ เน้นแก่นะครับ นี่ครับ ตกแต่งก็จะได้ประมาณนี้ครับ หัวนะครับ ถือว่าเกรดก็บ่ใหญ่พอสมควรนะครับ มันเป็นกระเทียมศรีสะเกษแท้นะครับ เนี่ยนะครับ จุกละ 1 โลครับ นะ 80 บาทถึง 100 นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ 100 นะครับ จุกประมาณนี้ก็ 80 บาทครับพี่น้องครับ นะ รับประกันนะครับ บ่มีแวบครับ กินข้ามปีครับ กระเทียมครับ สวยๆ งามๆ นะครับ หนุ่มวังหินตกแต่งให้นะครับ นี่ก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆ นะครับ นะ จากสวนนะครับ ปลอดสารพิษ 100% ครับพี่น้องนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ เนาะ นะครับ ก็ถือว่ากระเทียมนะครับ ก็มีหลายอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหอมนะครับ หลังจากเฮานี่เฮาก็มานะครับ ตกแต่งนะครับ ตัดนู่นตัดนี่นะครับ ตัดความเป็นระเบียบนะครับ ให้ออกมาสวยงามนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ เนาะ ตกแต่งออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะจุกละครึ่งโลครับ ครึ่งโลนะครับ แต่ว่าก็หนุ่มวังหินก็จะตกแต่งจะว่างามๆ นะครับ สนจิตสนใจก็สั่งได้นะครับ เนาะ ที่นี่ก็ถือว่าหอมแดงนะครับ เป็นที่ขึ้นชื่ออยู่ครับ จังหวัดศรีสะเกษของเฮานะครับ จะมีหอมแดงนะครับ มีกระเทียมนะครับ ที่เป็นสินค้าหลักนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หอมกระเทียมดีนะครับ มีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนนะครับ หลากล้วนวัฒนธรรมนะครับ เนาะ ตอนนั้นก็มีฮอดทุเรียนพร้อมนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ มีหอมกระเทียมแล้วยังมีทุเรียนอีกนะครับ เนาะ ครับ ก็ถือว่าเอามาฝากนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ให้ได้เบิ่งนะครับ นี่หอมกระเทียมของหนุ่มวังหินนะครับ ทำเองครับ ปลูกเองครับพี่น้องครับ เนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับ